สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ใหม่ซุงค่านะคะ วันนี้น้องหอมกับพี่พลนะคะ วันนี้เรามางานแต่งพี่พี่ใหม่นะคะ ก็ตอนนี้น้องหอมก็ได้มาถึงที่เชียงตุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ น้องหอมกำลังเดินทางไปที่บ้านพี่ใหม่เชียงตุงนะคะ ว่าตอนนี้เขาได้จัดเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยหรือยังนะคะ ที่จริง เวลานัดเอาไม่เวลาต้อนรับแขกนะคะ เป็นเวลาบ่ายสามโมงจนถึงห้าโมงเย็นนะคะ ก็ยังไม่ถึงเวลาแหละนะคะ แต่ว่าเราเป็นเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนเนาะเขาก็เลยต้องมาก่อนนะคะ แล้วก็ระหว่างทางก็ไกลด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะ น้องหอมตอนนี้นะคะ น้องหอมก็ได้อยู่ที่เชียงตุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้น้องหอมกับพี่พลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่บ้านพี่ใหม่กันค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงที่หน้าบ้านพี่ใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงไปดูนะคะ ว่าตอนนี้มีใครบ้างหรือยังนะคะ แล้วก็ ญาติพี่น้องมีใครมาบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราลงไปดูกันค่ะ โอ้สาวๆมากันเพียบเลย
แขกมาแล้วอันนี้อันนี้คือสภาพ
<laughs> แต่งชุดเลยเหรอ
ทำไมไม่เปลี่ยนชุดมา
ก็หนูคิดว่าตอนเย็นค่อยเปลี่ยนไง
เปลี่ยนเลย
เหรอ
สวยสวยกว่าเจ้าสาวดีแล้ว
สวัสดีกล้องก่อนสิ
สวัสดีค่ะ
เออสาวๆนะคะ
อันนี้คือเพื่อนเจ้าสาวนะคะอันนี้คือเจ้าสาวค่ะ
ใช่ <laughs> ดูนะคะ เพื่อนเจ้าสาวแต่งตัวเรียบร้อยแล้วขนาดเออตอนนี้เจ้าสาวยังไม่แต่งอะไรเลยดูสิ
อุ้ย
โอ้โหนะคะ
ไม่แต่งดีไหมเนี่ย ให้เพื่อนเจ้าสาวเด่นกว่าเลย
<laughs> ตกลงใครเป็นเจ้าสาวเนี่ย ตกลงใครเป็นเจ้าสาว
เดี๋ยวให้เจ้าบ่าวเลิก
<laughs> ให้เจ้าบ่าวเลือกเอาว่าจะเอาใครนะคะ <laughs> นี่นะคะหน้างานนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ วิวสวยมากเดี๋ยวไปดูข้างในกันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีแขกนะคะ มีก็จะเป็นเฉพาะพี่น้องนะคะพี่ทุกคน นี่นะคะ ว้าว ภาพสวยมาก ภาพสวยมากนะคะ ดูสาวๆถ่ายรูปกันนะคะ โอ้ยนะคะสองสาวกำลังจะถ่ายรูป
กำลังถ่ายรูป
มันเรายังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยอะถ่ายก่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนที่
ยังไม่ได้แต่งหน้าด้วยนะเนี่ยยังไม่ทำอะไรเลยเพิ่งตื่น <laughs> สวยสวย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนนะคะ ว้าว เจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยจังเลยนะคะ ดูเจ้าบ่าวก็หล่อนะคะ เจ้าสาวก็สวยนะคะ สวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันก่อนนะคะ ก็จะมีคนถ่ายรูปกันเยอะเหมือนกันนะคะ พี่ๆน้องๆญาติกันนะคะ ถ่ายรูปกันเนาะ เจ้าบ่าวก็ยังไม่แต่งตัว เจ้าสาวก็ยังไม่แต่งตัวนะคะ ตกลงใครเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ไม่รู้นะคะ ในงานนี้ ดูสภาพเจ้าบ่าวก็ยังเป็นแบบนี้นะคะ ดูเจ้าสาวก็ยังกวาดอยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้แต่งตัวอะไรเลยนะคะ
คือเมื่อคืนฝนตกนะคะ
แขก
ก็เลยต้องซ่อมหมดเลย
<laughs> แขกนี่คือแต่งตัวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เจ้าสาวนี่คือยังเป็นแม่บ้านกวาดอยู่เลย ยังกวาดบ้านอยู่เลยนะคะ นี่นะคะ ดูเจ้าบ่าวนะคะ ก็เจ้าบ่าวก็ยังไม่แต่งตัวด้วยนะคะ
ยังไม่ได้แต่งตัว
อันนี้คือแม่เจ้าบ่าวนะคะ คนที่ใส่แว่นนะคะพี่น้องพี่น้องนายยาวเรานะคะ
ใช่ไหมสวัส
พี่น้องท่าเดื่อเรานะคะ ก็มาถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เออ ครับ
อ่าค่ะ แม่เจ้าบ่าวค่ะนะ <laughs> นี่นะคะก็ได้แต่งที่ถ่ายรูปไว้นะคะ สวยมากนะคะ อันนี้คือเป็นฝีมือของเจ้าสาวนะคะ สาวๆยูทูบเบอร์หลายคนก็มาช่วยๆกันแต่งนะคะ นี่ วิวสวยมากนะคะ ตีที่ถ่ายรูปนะคะ สวยมาก อันนี้คือพี่ใหม่รับทำด้วยนะคะ ถ้าในในพม่าเรานะคะ
ดูคน
ถ้าใครรับจ้างก็สามารถ
ผู้อ่านถ้าถึง
จ้างพี่ใหม่ไปแต่งตกแต่งให้ได้นะคะ ถ้าสนใจนะคะ
ตัวแล้วก็
แจก แจกอันนี้ก่อนแจกลูกให้ให้แขกใช่ไหม
เออแต่งชุดก่อนก็ได้
อันนี้นะ
ไหน
อันเนี้ยคืออะไร
อ๋อแจกอันนี้แจกกันเปิดห้องมา ใช่เวลาเขาของกำมาเอ่ะของกำมาก็คือเหมือนสืบเออสืบคล้ายๆกับสืบญาติอะไรหรือว่า
อ๋อก็ใช่ไงก็แจกแจกแขกใช่ไหม อ๋อ
น้องหรือเพื่อน
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะ เนี่ยดู
แต่ที่ท่าเรือเขาไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มีประเพณีของ
เหมือนของชำร่วยอ่ะ
เออ
คล้ายๆกับของชำร่วย
ของอ่าอันนี้คือดูนะคะ ประเพณีของคนเชียงตุงมีแบบนี้ด้วยนะคะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ ถ้ามีแขกมานะคะ สมมติว่าแขกเอายื่นซองมาให้เราแล้วใช่ไหมคะ ก็คือทางเจ้าสาวนะคะ ก็จะยื่น อ่าของสิ่งนี้ให้กับแขกนะคะ ดูมีเงินมีเงินห้าห้าร้อยจาร์ดนะคะ แล้วก็กระป๋ากระป๋องหนึ่งกระป๋องนะคะ ดู โอ้โหมีประเพณีแบบนี้ด้วยนะคะ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะ แบบนี้ ก็ตอนนี้นะคะ ก็ยังไม่มีอะไรก็ยังตกแต่งกันอยู่นะคะ ยังไม่ถึงเวลาเนาะเพราะว่าเวลาที่นัดแขกนะคะ ก็เป็นเวลา
หมอพูดเราต้องหวยอะหมดแล้ว
บ่ายสามโมงจนถึงห้าโมงเย็นนะคะพี่ๆทุกคน เมื่อคืนก็ฝนตกด้วยนะคะ ฝนตกก็เลยแบบ อ่า มันนี่นะคะ ก็เลยต้องตื่นเช้ามาตกแต่งอีกนิดหน่อยๆนะคะ
ระวังหนึ่งกัน
ทำอะไรอีกอะหอมหนุ่ม
เนี่ยเขาเขียนอันเนี้ยเขียนเขียน
ปลาแสง
เขียนอะไรเหรอ
เฮ้ยปลาแสง
เขียนเนี่ย
หมายถึงถ้าคนมาคนมาให้
เฮ้ยเขียน
เอาอัน
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ไหม
นี้มาให้แล้วก็เขียนใช่
เฮ้ยเขียนไม่ค่อยเก่งอ่ะเอาเขียนเลยเขียนเลย
อ๋อใครมากั้มอะไรบ้างอย่างนี้ใช่ไหม
ลูกลูกลูกอีกเขียนอ่ะ
เฮ้ยกล้องมาเขียนไม่เป็นเลย
ภาษาคืนน่ะ
ภาษาขืนเลย
นี่ต้องให้อันนี้หนึ่งอัน
ทำไม
ใช่
อ๋ออ๋อนี่ก็คือแขกมาให้ให้ของยังไงให้ซองหรือว่าให้ของฝากจากเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ก็อันนี้คือทางฝั่งเจ้าสาวก็จะยื่นของแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ประเพณีที่เราไม่มีแบบนี้นะ
ที่นู่นนะ
จริงไม่เคยเห็นเลย
จะต่างกันเนาะ
ต่างกันมาก
ทางนี้บทพระก็ทำแบบนี้แล้วก็บทบทบทเรียนเนียนเนาะ
เออถ้าถ้าบวชเนียนเขาก็จะให้ใบพัดอ่ะ ให้พัดเออ
ใช่
ที่โน่นจะเป็นแบบนี้ แต่เขาไม่ได้ให้ของกินแบบนี้
ใบพัดเขาก็มีอยู่นะแต่ถ้าเอาของมาแบบนี้เขาก็ให้แบบนี้เหมือนกัน
อ๋อ นี่นะคะ อันนี้บอกเลยว่าไม่เคยเห็นมาก่อนจริง ๆ นะคะ นี่ประเพณีคนเชียงตุงนะคะ
ค่ะไปไปแต่งตัวก่อนไป
<laughs> คิดว่า ยังไม่แต่งตัวกันไงยังไม่ได้เปลี่ยนชุดมาเลยหน้า
เป็นมาแล้วเป็นมาตั้งแต่
ไม่จะได้ใส่แบบ
ก็ยังไม่ได้
เมื่อกี้แล้วใช่
เต็มที่ให้คุ้มๆไปเลยเออ
หน้าก็ยังไม่ได้แต่งเลยนะเนี่ย
เอ้ยไม่แต่งก็สวยแล้วเออ
ดูสองคนนี้สวยมากเลยนะเนี่ย
เนอะ
เราเราเราจะเป็นเออเป็นเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยต้องมาเล่นกับเจ้าสาวแล้ววันนี้
เอ
เปิ้นเวลาเนี่ยถ้าเป็นเพื่อนเจ้าสาวต้องเป็นสาวไว้
อ
เดี๋ยวไว้ทางไหนไว้ได้
หนึ่งนะ
ใช่ไง
ครับ
ใช่เออ
หนุ่ม ไว้ทางไหนไว้ได้ไว้ไหน
อันนี้คือพ่อพี่ใหม่
เนี่ย
นั่นนะ
นะคะพ่อพี่ใหม่นะคะ
เอาไปในตัวในตัว
เดี๋ยวตัว
พ่อพี่ใหม่เชียงตุงนะคะก็ยุ่งมากเลยนะดู
มามาไว้ในเฮือนนะวะ
ไว้เอาไว้ในอ่างเอา เจือกใส่ไว้ใน
กำใจ
นี่
ในว่า
ลูกอ่อน
ภาษาขืน
ใจลูกอ่อนเขาต้องมาไว้ในเฮือนน้ำเนี่ย
ภาษาขืนนะคะพ่อพี่ใหม่เป็นคนเขียนนะคะประเพณีของคนที่นี่ก็แบบนี้นะคะก็แบบว่ายังไงอ่ะเวลามีคนมา
ใช่
เอาของอะไรมาให้อย่างนี้นะคะก็เลยต้องจดไว้อะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะบอกไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน <laughs> โอเคประมาณนี้นะคะ
จดชื่อไว้เวลาเขามีงานแล้วก็เอาไปคืนเขาอะไรประมาณนี้
อ๋อแต่ที่
จำนั่นน่ะ
อืมเหมือน
ใช่แล้วก็เหมือนซองเลยเนาะ
ถ้าที่เราอ่ะที่ท่าเดื่อก็มีแต่ว่าหลังจากที่งานเสร็จก่อนเราถึงค่อยมาจดอีกทีนึงเพราะว่า
อ๋อ
ของที่
มันจะจำไม่ได้ไงใช่
ของที่แขกเข้ามาเขาก็จะเขียนชื่อไว้อยู่แล้วไงแล้วก็อย่างเช่นอย่างเช่นในซองก็มีชื่อของเขาอยู่แล้วไงแล้วหลังจากที่งานเสร็จเราก็มาค่อยมาเขียนกันอีกทีนึงอย่างนี้ไง
อ๋อเขาติดไว้ อ๋อ
แต่ว่าแต่ละที่มันไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่แต่เนี้ยถ้าเอามาก็เขียนเลยมันจะได้แบบไม่ไม่ตกไงบางคนอ่ะ
ที่เชียงตุงคือ อ๋อบางคนก็ไม่มีชื่ออย่างเงี้ยเนาะอืมก็ดีก็ดีเหมือนกันนะคะ
ถ้ามัน ใช่ บางคน บางทีเขาก็จับไปกินบ้างอันนี้นี้เราเราไม่เห็นอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อเพราะบางคนก็มาก็ไม่ได้เขียนชื่อด้วยก็เลยไม่รู้ว่าใครคือใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องเขียนชื่อไว้เลยนะคะว่าใครมาให้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะถึงถ้าถึงคิวเขาก็ต้องไปคืนอะไรอย่างงี้ประมาณนี้เนาะ
ก็ต้องแบบ ใช่เดี๋ยวเราลืมอะไรประมาณเนี้ย
ใช่กลัวว่าจะลืมนะคะอันนี้ก็เป็นประเพณีอีกอย่างหนึ่งของคนทางฝั่งนี้เรานะคะ
ค่ะ
เจ้าสาวยังไม่ไปแต่งตัวเหรอ ยังไม่ไปเหรอ
ยังไม่ถึงคิว
เขารอคิวอยู่อ่ะเพราะว่าเขาแต่งให้คนอื่นอยู่
อ๋อ ถ้าเดี๋ยวถึงคิวเขาจะโทรมาใช่ไหม
ใช่ใช่เขาจะโทรมาประมาณสักสิบโมง สิบเอ็ดโมง
เขาเข้ามาที่นี่หรือว่าไปแต่งที่นู่น
ไปแต่งในคนไงในนอนอีกแก แต่งนู่นแล้วก็ให้เขามาแต่งที่นี่
ออกมามาที่บ้านพี่เองเหรอแต่งที่บ้านพี่เองเหรอเราจะไปหาเขา
ไม่ ไปแต่งที่นู่น ตอนแรกให้เขามาที่นี่แต่ว่ามันบอกว่าเครื่องอุปกรณ์มันไม่ค่อยสะดวกไงมันไม่ครบอะไรเงี้ย
เจ้าสาวไปเราจะเป็นเจ้าสาวแทนไหมเนี่ย
เออต้องใช่แล้วเนี่ยเจ้า
ถ้า
ไปแต่งมาเอง
สาวเจ้าสาวนี่คือเหมือน
เฮ้ย
เมื่อ
เมียเหมือนเมีย
พอ
เมื่อวาน
โคเลย
เมื่อวาน
พอเพื่อนเจ้าสาวมาก็เชิญค่ะอันนี้จะหาเจ้าสาวไม่เจอ
เออ
ไม่ไม่ไม่เมื่อวานเมื่อวานนะเอาคนทำงานแต่งมามามาให้ซองที่น้องหอมหนุ่มไว้อะ
เออ
โอ้คิดว่าหอมหนุ่มเป็นเจ้าสาวไหม
พี่บอกไปที่ว่าน้องหอมหนุ่มเป็นเจ้าสาวแน่เลย
ไม่ใช่เพื่อนเจ้าสาวอยู่เออผักไว้ก่อนนะผักไว้ก่อนนะ
เอ้ยของขวัญมีที่ไหน ของขวัญอ่ะ
ตอนนี้น้องหอมยังไม่ได้แต่งหน้ายังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเสื้อผ้าเลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้
ไปแต่งเลยตอนนี้
ตอนนี้เดี๋ยวจะขอตัวลาไปเปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
เปลี่ยน
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวน้องหอมจะไปแต่งหน้ากับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะตอนนี้กำลังตกลงที่แรกว่าจะพาเจ้าบ่าวเจ้าสาวไปนะคะตอนนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวพาน้องหอมไปเองนะคะ ไปแต่งหน้ากันนะคะอ่าพาเจ้าบ่าวเจ้าสาวไปแต่งหน้านะคะก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างไปแต่งหน้าอยู่นะคะหลังจากที่กินข้าวเสร็จนะคะไปกันค่ะตอนนี้ก็มีแค่น้องหอมกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันนะคะวันนี้เรามากันแค่สามคนนะคะไปแต่งหน้าที่ร้านนะคะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ร้านที่จะไปแต่งหน้ากันแล้วนะคะคือรีบกันมากนะคะเพราะว่า ตอนนี้มัน เริ่มสายแล้วนะคะ เพราะว่าแขกลูกค้าแขกบางส่วนเขาก็มากันแล้วนะคะแต่เจ้าบ่าวเจ้าสาวยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยนะคะ เพราะว่า โอ้ยแต่งหน้านะคะก็คิวคิวเยอะด้วยนะคะยังไม่ถึงคิวพี่ใหม่นะคะเขาก็เลยยังไม่แต่งให้นะคะ ก็ตอนนี้เรามาถึงหน้าร้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเขาแต่งหน้าเจ้าสาวกันนะคะ หน้าร้านนะคะหน้าร้าน แต่ง แต่งสวยนะ นี่นะคะก็จะเริ่มแต่งหน้ากันแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้จะแต่งให้เจ้าบ่าวก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะน้องหอมพาพี่ใหม่นะคะไปแต่งหน้ากลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือไม่ทันได้ถ่ายเจ้าสาวตอน อ่าแต่งหน้าเสร็จเลยนะคะเพราะว่ารีบมากเลยนะคะเพราะว่าคือแขกเต็มบ้านนะคะทีนี้ก็คือเจ้าสาวรีบด่วนนะคะต้องรีบมาเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะพี่พี่ทุกคนส่วนตัวน้องหอมยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยนะคะดูตอนนี้เดี๋ยวจะเข้าไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะจะไปเปลี่ยนชุดที่บ้านน้องหอมหนุ่มนะคะเดี๋ยวรอกันอีกทีนะคะตอนนี้ก็มียูทูบเบอร์หลากหลายคนที่มารอก็คือเพียบเลยนะคะก็หลังตอนนี้คือเราเพิ่งไปแต่งหน้ามานะคะพี่ใหม่นะชวนพี่ใหม่พาพี่ใหม่ไปแต่งหน้าเพิ่งกลับมานะคะเดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะพี่ๆทุกคนตอนนี้นะคะน้องหอมก็ได้มาเปลี่ยนชุดเอ่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้น้องหอมกับน้องหอมหนุ่มเราจะไปในงานกันนะคะเดี๋ยวไปดูยูทูบเบอร์สาวสวยนะคะว่าตอนนี้มีใครมาบ้างหรือยังนะคะไปกันค่ะ
ใช่ค่ะ ตามมาเลย
วันนี้นะคะก็มี YouTube หลายคนเลยมารวมตัวกันนะคะ น้องบัวหอม น้องหอมหนุ่มนะคะ น้องบัวพองนะคะ อันนี้ตัวจริงน่ารักมากไม่เคยเห็นเลย เห็นแต่ในคลิปจริงๆเพิ่งวันวันนี้ก็มีโอกาสได้เจอกันนะคะ ก็ยินดีที่ได้รู้จักกันเนาะน้องทิพย์เชียงตุง อันนี้คือเพื่อนกันนะคะ ไม่ได้เจอนานมากแล้วนะคะอันนี้ไปดัดฟันมาสวยขึ้นนะคะน้องคำพูนะคะ น้องคำพูแล้วก็น้องแป้งเชียงตุงนะคะ ก็เพิ่งได้มีโอกาสเจอกันวันนี้นะคะ แต่ละคนตัวจริงสวยมากเลยนะคะ นะคะน้องบัวแก้วค่ะ ตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นเป็นพิเศษนะคะวันนี้ ห้องอะไรของเพลง เจ้าของนักร้อง
ก็ห้องหรอกอ่ะ
สมว่าใจตีหงคางจำใจนางมาเมื่อไหลก็จู อำยามหันยามทุกใจมาสั่งก็เลมาทุกอย่างสายตาสองหาใจเหมือนเสกัน จำใจน้องนั้นไว้ควา เมื่อไรทบกันสู่ใจ คือเป็นเสาในเยาใจ
อันนี้เพลงนางบัวพองแน่
ที่กลางเกโอนอนเอาเลยกลางกลางเป็นกระเทาอยู่
ขอเชิญ ปีปีน้องๆให้ไข่ห้องเพลงเนาะก็มาห้องเพลงค่ะ เอ่อที่เชิญให้บ้านต่างมีเนี่ย อ๋อน้องโบพองเจงสูงค่ะเชิญมาห้องเพลงของตัวเองเอ้ยเพลงจ้ะ อ๋อตั้งฮักใหม่นะคะ นะคะกันมา ว่าพี่นะ เอ้ยภาษา ภาษานั่นบนพ่อว่าซื้อค่าไอ้เนาะเออน้องบัวพองค่ะเชิญมาค่ะ
เหมือนนี้วันดีเนาะที่มาห้องเพลงตอนฝันสาวๆเขาน้องใหม่เชียงตุงยังก็จะว่าวสิสัง พี่ใหม่
อำยามหันยามทุกใจมาสังต่อเลเลยมาทุ่งยาสายตาสองห้าตัวเล่นเสือกัน
เป็นยังไงกันคะพี่ทุกคนนะคะ หลังจากดูคลิปงานแต่งพี่ใหม่เชียงตุงนะคะพี่ทุกคนเห็นไหมว่าแต่ละคนเรามีความสุขมากเลยนะคะ บอกเลยว่าสนุกมากจริงๆนะคะ ได้มีโอกาสที่ได้เจอยูทูบเบอร์หลากหลายคนด้วยนะคะ แต่ละคนเจอตัวจริงน่ารักมากเลยทุกคนนะคะ คือส่วนตัวน้องหอมนะคะ ไปเทียบไปอยู่ใกล้ๆคือแบบเหมือนเป็นยักษ์เลยนะคะ ตัวใหญ่กว่าคนอื่นนะคะ <laughs> ตลกจังเลยนะคะ แต่มันก็แต่มันก็ต้องต่างกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเขายังเป็นสาวๆกันอยู่นะคะ แต่น้องหอมไม่ใช่สาวแล้วนะคะ <laughs> โอเคค่ะนะคะ ก็ท้ายคลิปนี้นะคะ น้องหอมก็ได้กลับมาที่ท่าเดื่อแล้วนะคะพี่ทุกคนนะคะ คือมาวันนี้นะคะโดนหน้าก็ไม่แต่งหน้าก็ยังโทรมเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าหลังจากที่น้องหอมกลับเชียงตุงมานะคะ ก็กลับมาเก็บกวาดบ้านนิดนึง แล้วก็ซักเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าที่เราเอาไปใส่ใส่ที่เชียงตุงนะคะ ก็คือต้องซักหลายชุดเลยนะคะ ก็เลยอ่าเพิ่งเก็บบ้านซักเสื้อผ้าเสร็จนะคะ ก็วันนี้ก็เลยยังผมยุ่งอยู่เลยนะคะพี่ทุกคน <laughs> แล้วก็รอติดตามในคลิปหน้านะคะ น้องหอมจะมาเล่าประสบการณ์ในงานพี่ใหม่ให้พี่ทุกคน เชื่อว่าพี่ทุกคนก็ อ่าอาจจะไม่รู้แน่นอนนะคะ ประเพณีทางเขากับประเพณีทางเชียงตุงกับทางนี้นะคะ บอกเลยว่ามันต่างกันมากนะคะ และน้องหอมก็ไม่รู้ว่าที่ไทยมีประเพณีแบบนี้ไหมนะคะ แต่ในคลิปนี้น้องหอมอาจจะยังไม่บอกนะคะ เดี๋ยวรอชมกันในคลิปต่อไปนะคะพี่ทุกคนนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้น้องหอมจะขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องหอมด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องน้องหอมท่าเดื่อด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องน้องหอมท่าเดื่อนะคะ ก็ตอนนี้ขอตัวลาพี่ทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย